วานนี้นะคะ ฝนตกมาตอนเช้าอ่ะ ป้าก็ไม่รดน้ำกุหลาบอะค่ะ แต่พอวันนี้ดูว่าเอ่อใบเขาไม่สดชื่นเท่าที่ควรนะ ป้าก็เลยรดน้ำ แต่ก่อนหน้าที่จะรดน้ำเนี่ย ป้าก็ให้ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยต้องสลับสลับกันนะ ป้าใช้อยู่เป็นประจำอ่ะ เหมือนยาสามัญประจำบ้านมีอยู่สองขนานค่ะ สูตรเสมอคือ สิบหก สามตัว กับอีกสูตรหนึ่งก็คือตัวกลางสูงนะคะ ซึ่งช่องสบายจังอ่ะ แนะนำมาว่าถ้าจะให้ออกดอกอ่ะ ต้องใช้ตัวกลางสูงค่ะ ช่วงนี้ก็มีกุหลาบติดต้นให้ป้าได้เห็นหลายดอกนะคะ เช่นคินเดอร์บลูค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เป็นสีม่วงนะ ซึ่งป้าใฝ่ฝันมากอยากได้นะคะ ก็ได้มาจริงๆอ่ะ ส่วนเจ้าของบ้านเลยก็คือ เรดบาคาร่าค่ะ ออกทุกวันนะคะ สลับกันน้อยบ้างมากบ้าง แต่ที่เรานัดกันไว้ว่าจะให้ออกช่วงวาเลนไทน์เนี่ย เขาก็ออกมาก่อนนะคะ แต่ก็ยังมีปลอบใจป้าคือออกกิ่งแดงๆมาอีกหลายกิ่งเลยค่ะ คาดว่าเขาจะโตในรอบดอกพอดีช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้ป้าให้ปุ๋ยสูตรสิบหกค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบเอ่อมอนไกลกังวลนะคะ นี่ก็น่าจะเช่นเดียวกันค่ะ แต่ดอกช่วงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ป้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะ ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ เราทำตามหน้าที่เรา เขาทำตามหน้าที่เขา สิ่งที่แลกเปลี่ยนกันก็คือความสุขนะ ป้าให้ปุ๋ยทุกกระถางค่ะ กระถางไหนที่เราเคยตั้งข้อสังเกตว่าให้ปุ๋ยแล้วปลายใบเขาเอ่อไหม้อะ เราก็ลดปุ๋ยลงค่ะ ให้เหลือน้อยๆ แต่ป้าก็ยังยืนหยัด อันนี้เป็นเจอรี่เจนนิ่ง ป้าลองเอ่อให้กิ่งเขาวางในแนวราบนะคะ เขาก็แตกเอ่อยอดอ่อนมาตามกิ่งในแนวราบเหมือนกันค่ะ เยอะแยะเลย คราวนี้เดี๋ยวป้าจะได้เห็นดอกเขาเยอะแล้วล่ะ เจอรี่เจนนิ่งนะคะ เนี่ยค่ะก็ตามอัตภาพค่ะ เลอะๆเทอะๆนะคะ อยู่ใต้ต้นมะม่วง อันนี้แมนต้าค่ะ แมนต้าก็ออกมาต้องใช้ศัพท์ของป้าการว่ามอมแมมอ่ะ เพราะตอนที่เขาแย้มอ่ะ มันเลอะๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ คอเดสจูบิลี่นะคะ ออกมาสองครั้งเนี่ยไม่สวยเลยอ่ะ ป้าก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไร หรือว่าป้าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ฉีดยาไล่แมลงตอนพลบค่ำอ่ะนะคะ อาจจะเป็นได้นะ ต้องกลับไปทำอีกอย่างเคร่งครัด ก็เป็นความสุขค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของป้านะ ไม่เสียเวลาฟรีค่ะ เราแลกกันนะ เอ่อ ป้าก็ฉีด เอ่อ น้ำแรงเชียวค่ะ ฉีดทั้งใบทั้งต้น เพื่อที่ไล่แมลงด้วย สังเกตไหมคะว่า เอ่อกุหลาบเนี่ยไม่ได้ให้น้ำวันเดียวเขาก็ ใบสลดค่ะไม่สดชื่นแจ่มใสนะก็คงจะเหมือนคนน่ะนะ ต้องกินอาหาร สามมื้อทุกวันน่ะอันนี้เป็นผักค่ะ ผักเคลของป้านะให้ป้าได้กินตลอดเลยอ่ะป้าก็รู้สึกดีใจค่ะ เอ่อเลดบาคาร่าค่ะเนี่ยมะใบก็ห่อเหี่ยวลงนะป้าก็สัญญาว่าต่อไปเนี้ยถ้าฝนตก เล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยอย่างไรซะเราก็ต้องให้น้ำเขาให้พอใจอะค่ะ เอ่อดูภาพ ป้าบริบาล กุหลาบกับต้นไม้อื่นๆนะคะ พร้อมฟังเพลงป้าทุนดีไปด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมนะกดไลค์แชร์ติดตาม และก็กระดิ่งให้กับป้าด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เพอมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะแล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เพอ มาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี